หาของกินเนาะทุกคน โอ้นี่เขาก็มีแกงหน่อไม้นะ Hi everyone everything Singapore today tonight สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้เฮาก็อยู่บ้านบิ๊กใหญ่ มื้อที่สองนะพอมาเมื่อวานนี่เด้ตอนนี้เฮากำลังกินข้าวเพลกับทีมงานอยู่นะ นี่ตอนนี้เจ๊ขาวกำลังอุ่นอันนั้นอยู่ อุ่นของกินแล้วก็มีแกงหน่อไม้เมื่อวานนี้ว่าซัน นี่เรามาเจอกันเลยเนาะ
ไปน้องป่าเหรอ
อ้าวไพ่จะเป็นน้องปลา
ดูสิดูใจว่า
อุ้ยเป็นน้องปลา อุ้ยก็มางามแท่นี้ทำมาทีมงานฮะ
มีแต่ว่าเจ๊ขาเร็วมาตรการ ภูเขาเด้อ
บ่ได้ได้ มาแล้ว
มันปิดแต่นี่มันปิดมันสองวันนะ
บ่บ่บ่สิพยายามนั่นมาเฮ็ดนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยมันยังนั่นน่ะ
โบเพียสลิงเขาเลย
บ่ได้บ่ได้นี่นะเมียซี อี โอ บ่เข้าบ่ได้ได้
บอส
มามามา
ลบออกลบออกลบออกเอาไป
บ่เคลียร์
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ฟ้าคืองามเนาะสีผมกันเล็บแทงนะว่าต้องซื้อ
อ่ะไปเบิกคุณเนี่ยเขา
กินข้าวเพล
เขาเลี้ยงสลิงหัวภูเขาดีกว่า
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี
สบายดีเด้อกินข้าวเด้อ
โอ้ยมันนี่มีเบากบ
มากินข้าวเนาะ
รูปหล่อมาได้ทุกคน
คืนนี้คือได้ยินมันไปนอนห้องเดียวกับไอ้กบคือมันไป
บ่
โอ้ยอย่าว่าความฝันความฝันนะฮะ
เคาะประตู
ว่าอยู่
ได้ยินเคาะประตูอยู่
แล้วพ่อออกมาแต่หาโมง
อืม
แม่
อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าจังมาสิมีดราม่า
อืม
จังมาเขาจะยุ้มหัวใจขาวหวานนะ
เอื่อยมานี่น้องสิให้เอื่อยเบิ่งดิ
บอกโก เบิ่งยัง เอามากินข้าวเพลนำกันเนาะทุกคนอาหารเฮากับบ่มีหลายกินแบบบ้านๆบ้านๆอ่ะก็
นี่ของหัก
บ้านหยัง
มากินเปล่า
บ้านนอก
บ้านเบาบิ๊กนะไม่ใช่บ้านฉัน
ได้กินอะไร
<laughs> บ้านบาบิ๊ก
เอ้า
มันต้องเนี่ย
มัน ต่ออย่างไรกูว่าลืมที่ต่อ
บ้านนี่เขาเอิ้นบ้านหยังกับบ้านน้องหอย โมเมนใด
ห้วยเพกดอนเพก
บ่แม่น
น้ำเพชรป่ะ
บ้านดอนเพกบ่
ดอนเพก
หวยเพกบ่
ดอนเพก
นี่เจเดือนเนาะเจเดือนไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้
ดอนเพก
โอ้ยอย่าบอกใส่
ให้อายุไหล
อย่าบอกใส่จะได้ขอเขียนที่ตาครับ
เอาเกลียดเลย
รู้สึกผิดเลย
เอาติ๊บเข่าเฮาไปยังพูน
หยอกกับบัวใส่คือตา
เอ้า
<laughs>
โอ้บ่เป่าเสื่อง
โอ้
บ่เป่าเสื่องเนาะ
อันนั้นมัน
ฮะ
มันสิหักเงินอยู่ในอันนี้เจ้า
เนี่ยมันเสียว่ะ
ค่าธรรมเนียมสิบดอลลาร์แม่นบ่
ค่าเฮ็ดหยังก็
หรือว่าอยู่ในนี่วะ
อ่ะ
แต่งอันนั้นใด
กินข้าว
แต่งหยัง
สิบดอล หัก
ข้าวเหนียวดำทุกคน
หักโตเขาบ่แน่ใจว่ามันตัดเงินเลยบ่หรือว่าหรือว่ามันเอาเงินในอันนั้น
เรื่อง
มันบอก
เดี๋ยวเพิ่นสิ
คุยเมามอยกันนะทุกคน
จ่าย
ตื่นจากโมง
ยังบ่ทันได้นอน
สามโมง
ยังไม่นอนบ่ว่า เพราะว่าเขาเริ่มเขาออกจากไลฟ์สดกันประมาณตีห้าห้าตีห้าครึ่งบ
ยังบ่ แม่น
นี่น้องเห็นเอื่อยเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่
ะโตเมื่อจากโมง
โตเมื่อหกโมง
อืม อันนี้เป็นหยังอันนี้ฮะ
แล้วแล้ว
อันนี้เป็นหยังนะ
มันหักสิบดอน
โอ้
นี
เออ่
เห็นบ่
เดี๋ยวมึง
บอสหญิงมาแล้ว
นี่ก็ซื้ออันนั้นเลยบัดนี้
อ้าวบอสหญิงตื่นขึ้นมาสวยแบบนี้เลยบ่
โอ้ย
เดือนละเจ็ดเหรียญ
โอ้เพิ่นงามเนาะ
อ
ไม่อยากมามอยได้ในสามสาว
ืม
เนี่ยเห็นบ่น้องบ่ได้หัวไอ้โก้หัว
อ้าว
บ่เจ้าหันเลยหัว
อ้าว
ง่าย
กบเราบ่ได้หัว
เนี่ย
อ้าวก็งามงามแท้บ่กบ
หายบ่แล้วยิ้มไอ้โก้แขวอ่ะ
บ่กบ
หึ
เจดอนงามบ่
งาม
เห็นบ่ก็สันบิ๊กซีไปวันหนึ่งในดวงใจบิ๊ก
แต่เพิ่นเครียดให้ผัวอยู่เด้เพิ่นว่า
อ้าวเรื่องยัง
เรื่องหยังวะ
ผัวบ่เว้านำ
อ้าวก็บอกในนั้น ผัวละแพงไปทางใดกันเสิร์ชซูม
บอกน้ำคนอื่นบอกเมีย
บ่บ่บา
พวกคนอื่นบอกแต่น้ำเมียบอกน้ำคนอื่น พวกคนบอกแต่น้ำคนอื่น
ได้อยู่ได้อยู่
ผัวข่อยแล้วขี้อาย
ไอเมีย
บ่ตอนหน้าหลายคนเด้ตอนหน้าหลายคนเพิ่นบ่อันนั้นปานใด
ไอเมียไอเมียที่คนอื่น
ขี้อายหรือขี้มาก
ยายบ่แบบว่า
ใช่
อืม
หลายคนนี่เมียถามกันเลยบ่กล้าเว้านำ
อืม อ๋อ
เพิ่นเพิ่นว่าว่าขี้มาดใด
อืม
ผัวคนขี้มาดขี้มาด
เดี๋ยวดังที่เรานอนอยู่
เออเวลาเว้าเพิ่นขี้มาดเพิ่นให้ได้
สิกินหยังบ่ฮู้
เพิ่น
บ่ฮู้ถามมันน่ะนี่ข่อยให้พวกเจ้าถามเองข่อยบ่อยากถาม
มันยังก็ได้
ทำยัง
ถามไปไสกินข้าว
ถามแบบสิไปไสกินหยังหั่น
อ๋อ
เราบ่บอก
เอาแต่ข้าวว่าจะไปลงน้องปลาอยู่ไส
อยู่อันอะไรนึงอะนะตอง
อยู่ไส
มันจะมวน
ส่วนเราจะอยู่ไสบุล่ะ
จะไปเนาะ ไปงมปลาคอนะ
โทรหาแล้วบ่
วาย
เด้อ
ส่งมาเด้อส่งบอก
เขาสิลงน้องน้ำเฮาบ่เลย บ่
น้องอยู่ไหน
ข่อยเข้าไปก็
เอาเขาจะว่าจะไปลงหนองเขาก็ไปลงงมน้ำพระเจ้า
บ่เคยไปจักเทื่อ
คือว่ารักสามสิบป่ะวะ
อืม
ข้ามมาทุ่มพอดบอก
บ่ทางปากซอง
เอาสิ
เพื่อนไป
หึทางปากซองว่ะ
ส่องคนสวยสามสาว
ไม่เหม็น
บ่แม่นติ
ทางปากซอง
ไม่ใช่ป่ะ
มันเราบนเราผลิตลูกปลา บนเราผสม
อืม
เขากิน
ลูกปลา
รักสามสิบ
เฮานะทุกคน
บ่อนเดียวบ่
อันนี้ไพ่ฮู้บ่เขาเอิ้น
มันมันมีทางเขาแล้วบ้านน้องก็บ่ฮู้คือกัน
มันสาคู
รู้จักเพื่อน
สังโค
มันสังโค
คักอยู่ดอกทางน่ะ
แม่นบ่สังโค
มันสังโคเขาเออ
แมน สังโค
แม่นบ่
ภาษาอะไรเอิญซาคู่
สาคูนะ อยู่ภาษาสวรรณเขต
อะไรเอิญซาคู่
อืม
สาคู คันภาษาใต้เฮาสังโค
สังโค
คือผักกะหล่ำนั่นแหละเขาเอิ้นผักซูฮาวแต่ว่าบ้านเฮา แม่นบ่
มันเด้อนี่
บัดพุทโธเด้
แม่น
มัน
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 มันสังโค
สังโค
นี่ลองเบิ่งเอ้า
มันสังคู
ผู้บ่าวต้องยืนให้ได้
คือคาเนาะ
หน้าตาคือคาแต่ว่ากินนั่นคืออันนั้น
มันคือคาบ่
คือหน่อไม้
คือขา
บ่แม่น
บ่มันคือขา
คือแป้ง
มันคือขาแบบต้มจืดๆหั่นเด้
คาคน
คือคาจืด
หักกินกับน้ำตาลแซ่บๆนะ
ถ้าปลูกอยู่บ้านเฮาแสบมันเป็นมันมันแบบแบบแบบมันโลด
ไข่ก็เป็นตาเกรงใจเห็นเนาะ
ใหญ่กว่านี้ได
ไข่หน่วยเดียว
ไง แบบเปลือกมันมันแบบ
สองสอง
ไข่สองหน่วยบ่เฮาพันหกคนเนาะถ้ากินก็เกรงใจเนาะ
เปลือก
เว็บหยังหั่นแหม่
เว็บสิ้นหมู่
อืมได้ยินเสียงติ้งหนึ่ง
บ่ยะเพราะว่าย่านผู้บ่าวกินบ่ได้เด้ผู้บ่าวไปซักลายมาก็เลย
คือว่าบ่แดงบ่ยังเนาะ
หึ แดงไงพี่นายเลย
โอ้
เราซักหนาเราเลย
งามได้
ซักว่าไงซักหนาเนาะ
โอ้ย แต่ว่าตั้งแต่ผุนด้นๆแหละเขาสิซักโตจะใส่ทั้งหลังเต็มหลังข่อย
โอ้
อย่า
แต่ว่าบ่
ย
แต่ว่าบ่จะบ่มักคนซักลาย
อืม
เยอะ
อืม
แม่นบ่
มึงในแขนสันนี้ก็ยังซัก
อยู่เลยจ้ะ
ซักตัวเองไหม ซักตัวเองให้เราเบิ่งมึง
อืม ต้องเวลาเอิ้นเนี่ยไอ้เปา
เราซักตัวเอง เอาให้เอื่นจะได้นะ
ไอ้เปา ฟังน้องก่อน ฟังน้องให้บอกฟังน้องก่อน น้องจะเว้า ก็ให้ไอ้เว้าแน่ คืออยู่ในเหตุการณ์เนาะ
คุ้นๆเนาะ
คุณคุณเลย
คุณคุณ
นึกออกใช่ไหม
นึกออกใช่ไหมว่าอยู่ใส่
ได้อยู่
กูนึกไม่ออกแล้วพี่
อยู่เวียง
อยู่นี่แล้ว
ไม่เหรอ
มื้อนั้นอยู่นี่แล้ว อยู่ในรถเด้
อ๋อ
แม่นบ่ ว่าหยอกซื่อๆ
มันก็มีในทุกส่วนนะ
<laughs>
ก็เลยกำลังนึกอยู่
มาไปแล้ว
อันนี้แก้วนี่แซ่บเนาะ
อืม
เปิ้นแก้วบองหนังไก่บ่
แล้ว แล้วแล้ว แล้วแล้ว
ทิ้งมา
คือหมูคือหมูหยอง
อืม
จะบองหนัง
แล้วก็เหลือมิกมาสเตอร์
อุ้ยลืมอันนั้นจักว่าได้ให้ผู้บ่าวเลยผู้บ่าวกินบ่ได้ทุกคน เพื่อผู้บ่าวทำได้ทุกอย่าง นี่มาแล้วมาแล้วอุ้ยฮ้อนขนาดฮ้อนยังทนได้เลยเนี่ยเพื่อผู้บ่าวนี่ทุกคน
แม่
โอ้ยนี่นี่นี่
เออแม่แล้วไอ้กบเรากำลังหาผู้สาวอยู่
อ่ะอ่ะ โอ
เนาะ
กำลังหา
้ยว่าเป็นตาดีใจเด็กกบ แบบแบบว่าเฮ็ดให้กระเทยข่าวมีความหวังอีกแล้วมีความฝันอีกแล้ว
มึงไพ่บอกตัวเอง
บอเรากำลังหาอยู่
มึงไพ่บอกตัวเอง
บ่
มักอยู่บ่จะมักลุงข่อยอยู่บ่
หืม
เอา
เอา
จะมัก
ว่าบ่ม่วนเด้เนาะ ลิง
ด้วย
แม่และลิงให้ถูกต้องได้
อย่าเบา อย่าเบาแนวนั้น
ลิเออลิงเว้าหันเวลาน่ะก็ถูกนะ พอคิดว่าถูกแล้ว
คือคันแหล้วเมียเว้าไผสิบ่ถือเนาะ
เจ๊ขาวของบกินบกิน
บอก
บ่กินหยัง
อีหยังเราก็บกิน
กิน
มันจะเห็ด
เอาผู้ชายเด้
เออ เราวางยาใส่
เพื่อผู้ชายเนาะ
<laughs> เพื่อผู้
กินเนี่ย
อ๋อ
เพื่อผู้ชายนะ
เราอดได้ผู้ชายต้องอิ่มนะ
บอแล้วขี้อายดิ
แม่น
เมื่อวานเราก็บกิน
เวลาผู้บ่าวอยู่แล้วบ่ถูกกิน
กิน คือเอื้อยคอยเว้าอันดิ แล้วว่าอายแต่ใส่แล้วหิวหิวแล้วอื่นน้ำลายเอือกเอือกไป
อืม
แต่มีผู้บ่าวผู้บ่าวอิ่มก่อนละเพิ่นว่า
อืม
อืม
บัดเวลาผู้บ่าวไปแล้วไปหลักกินทางหลังบ้านนะ
ไปเวียนกินเนาะ
แม่น
อืมอืมโอ้โห
ก็เลยแบบโอ้ย
เพื่อผู้ชาย
เอื้อย เอื้อยผู้ชาย เอื้อยคนดังเหอะ
อืม
เอื้อยชาวล้านวิวแล้ว
ผู้ชายต้องอิ่มเนาะ
ผู้ชายต้องอิ่มเป็นบ่เฮ็ดให้ผู้ชายทุกคน
มาอยู่น้ำเจ๊ขาวอยู่ทิศหนึ่งนี่
ตุ้ย
ตุ้ย
ด้วยคือ
บ่ตุ้ยดอก
ตุ้ย
ส่วนเพิ่นมาอยู่ดนๆเนี่ยแบบเพิ่นเมื่อเหงาบัดนี้
อืม
มิดเนาะ
ลืมไปว่าบ่มีเจ้ขาวบ่ได้ซื้อหยังมาปาไว้เฮือนบ่ได้แต่งกิน
แม่น
อืม
<laughs> หนหวยบาดนี้ อยู่เฮือนนั่งแนมเบิ่งหน้ากันเอ้าเอาสิกินหยังวะ
มันจะไปซื้อของกินซุก
เออ
จะบ่อยู่
แม่นจ้ะ
อืม
อืม ตู้เย็นเนี่ยสะอาดบ่แม่นหยังดอกบ่ได้ซื้อหยังมาใส่
อร่อย เลิศละหนึ่ง
เมื่อบางก่อน
น้ำก้อนในกระติกไง
เบิดแล้ว
มีบ่
ไปแล้ว
น้ำแดง
มันหลอน
คืออะไร
กินนักบริเหตุยังเมามอยนะทุกคน ที่มากินข้าวเพลนธรรมดายังบ่ตื่นนะ
ว่านี่
บ่าวกบ
กินมาจนเต็มรถ
บ่รุ่นอยู่บ่าวกบสิตื่นจักโมงสิตื่นจักโมงแบบซิ
หัวเขาตื่นแต่หกหกโมง
นั่นแหละบ่ได้อันตอนตอนจะตื่นครับรับเลย
วะ
สมควรขอนอน
อืม
เพิ่นนอนสิบสองโมงกลางคืน ผู้นี้หันปรับโมงได้อีหลี
นอนปกติ
อ่า
แต่ยังแต่อันนี้
อันนี้ปรับยังบ่ได้ตอนแรกนี่ถ้าเบิ่งมาเนี่ย
อืม
ประมาณ ห้าหกโมงเนี่ยรับรับเป็นรับบ่
อืม
คนอื่นอยากกินบ่สน
ยังตื่นจะบอกเพิ่น
บ่ลุกดอก
บ่แน่
อ่ะบอสบอสทรายตื่นจากโมง เมื่อวานเพิ่นตื่นได้เนาะ
อืม
วันตื่นว่ะ
แล้วเพิ่น
บ่
จังหวะ
แล้วแล้วลุกได้ตลอดนะอันนั้นหันฮอดโมงหับลูกแล้วเราก็ลุกแต่อันนี้นี่บ่ลุก ลุกยากยาก
โอ้ย แม่นใช่บ่
แม่นข้อยติดเตียง
เห็นบ่
ข้อยมักเตียง
ถูกแล้วเห็นบ่ลิงว่าวหันว่าลุงขาว
เราถือ
บ่ถูก
ก็ยังว่าเฮาเป็นคนที่ถือเสมอ
เลิศละหนึ่ง
คอยกัน กับถามเพิ่น
แซ่บอยู่บ่เอือบหมูฮะ
มันบ่ตื่นไปแล้ว
บ่เค็มบ่
บ่
แซ่บแซ่บ
เอื้อยยังมาถามซื่อๆอันนี้ อันนั้นปุ๊กจังไหนก็บ่ลุก
อืม
อีกแล้ว
คือคนสอง
เฮ้ยมือก็จนสั่น
อืม
สันเอาสิบ่ตื่นบ่
อ้ายผู้บ่าวฟันน้ำก็บ่ได้ลูกจ้า
ไปไหนเด้อเจ๊
อ่ะ บ่กินซ้ำ
อิ่มเลยเด้
ถึงแล้ว
ก็หน่อยหอใส่
มื้อมันเป็นหยัง
เอาเราไปกรุงเทพ
อ่ะเอื้อ
น้องยานบ่ให้ลูกจ้ะ
สรุปพาสิไปบ่อันหยังก็ งานเอื้อยอันเอื้อยหยังก็ เอื้อยซะหน่อยเด้
โอ้
ไปฮับลิต้าก่อนนะ
อืม
ครับ
ฮับลิต้าเขาก็ไปกินจำกินจามเจิม
เอาเมื่อแล้วเปล่า เอา
แล้วเขาก็มาตลาดหรือว่าเขาเขาไปตลาดก่อนเขาจังสินะ
ว่าว่า
ทางนั้นก็มีตลาดเลย
มีตลาดตลาดผักอืม
บ่
ตลาดแคมทาง
เออแม่นแล้วก็ซื้ออันนั้นมา
แม่เขาขายถืออยู่ห่าง
มีอยู่แต่บ่ได้บ่ได้หลายแฮง
ขายถือได้ของเขาเอามาสดๆเลยปลาอย่างนั้น
แล้วก็มีแต่ผัก
บ่เพื่อเขาซื้อผสมเลย
คันเข้าไปน้องป่าสิไปบ่แหละ
น้องปลาจ้ะ
คันเข้าไปน้องป่า
เขาตามไปบ่หรือว่าจังไง
คอยคอยสิบ่ไปก็ทางรับลูกคอย
อืมก็ถ้าไปท่านขอกระบอกไปน้ำเจ้า
แล้วแต่ได้คำจัดไปนะคะไป
คือบอกไปนะผู้ชาย
ก็อยากอยู่อยากผู้ชายรำคาญ แบบเฮาก็มาเมื่อเห็นหน้ากันเมื่อทำอีผัดจู่โจมแบบผู้ชายสิพบสิ
เนาะ
แหน่เฮาต้อง เขาต้องนิ่งๆก่อนนั่นบ่
บอไอ้กบเราก็เคินอยู่แล้วยิ้มในกกแขวอยู่
เออบ่ได้ยินเสียงเฮ้อเฮ้อบ่ได้กินกูดอกแต่
ว่าเรานอนบนในเราห้องเนี่ยเด้อ
แม่นใช่ป่ะอ้าวคือว่าว่าเมื่อคืนนี่
แมน
เราหูในนี่แล้วจะสิหรอก
ก็บอกอยู่
อ้าวต้อง
แล้วสิเริ่มล็อก
อุตส่าห์ตั้งความหวัง
แล้วสิเริ่มล็อก
อ้าวก๊อฟ เมื่อเมื่อใดเมื่อ
ยังบ่ฮู้เทื่อน่ะ
อุ้ย
นี่บ่มีกำหนดอีก
มีความหวังแล้วมีความหวังแล้ว
บัดนี้เราสิล็อกห้องก่อนบัดนี้
เอา
บ่เป็นหยังดอกทั้งขางเขาใครได้
อ่าโอ้เนี่ย
เออข้างนั้นเนาะเขาเปิดได้เนาะ
แมน
เราหลอกข้างใน
แต่เขาจะเข้าทางใดและทางข้างมันหูนี่น้อยหนึ่ง
เราหลอกข้างในเลยบ่เนี่ย
เออหูในหน่อยได้
หูนี่น้อยเข้าบ่ได้
เออบ่เป็นเบื้องนี่
บอยเมืองนี่
เออเพราะว่ามีอันนั้นบ่ได้
นี่มีอ่ะ
เออการเข้ามาผู้บ่าวมันก็มีความอยากแน่มันก็ท้าทายแต่ว่า
กัน
มามันจึงตื่นเต้นเด้อ
มีจะสิเอาเล็กหาแล้วมา
ตื่นเต้น
มาอันนี้
มาอย่าง
เอาเล็กมาตัด
โอ้ย
อุ้ยลงขึ้นขนาดนั้นเจ้าของบ้าน
มันจะสิออก
เขาได้ยินเสียงเขาก็อันนั้นแล้วเขาตื่นแล้วเขาไปแล้วเพื่อสิแล้วฮะ
ขอมาทางนี้
เขาออกมาทางนี้เรียบร้อยแล้ว มันว่ากันตัดเรียบร้อยเพราะว่าเอ้า
ท่านจะไปนะ
เอามันออกก็ได้เด้
วางไปใส่
มันก็จอดติดเลย มีเพิ่นไปบัดเพิ่นเด็กชั่วเพิ่นได้ไปอเมริกาเขายังสิเฮ็ดกันขโมยอยู่
บ่เพิ่นสิไปบ่ละปีนี้ได้เพิ่นจะไปจ้ะ
สอง เอาบ่ทันได้รู้ ดอกลังใหม่ก็ได้จ้ะ
อ่าเลิศอยู่เลิศอยู่ว่าซั่น กินข้าวเหนียวจักสิว่า
กินเลยกินได้ติดเจ้าค่ะ
ถามผู้บ่าวก็เขินทุกคน
เยอะ
กินเกาย่อยเฮิง
เจ้าเกินหรือผู้เอาเกิน
ข่อยเต้
โอ้คิดว่าถามผู้ว่าผู้ว่าเกินคิดว่า
อืม
ผู้บ่าวว่าฮึ
ตั้งเองก็เอง
ฮึ เบิ่งหน้านะทุกคนเบิ่งหน้าเมื่อผู้บ่าว แล้ว
ผมไม่จะ
ฮึฮึ
อืมอืม
ฮึ เห็นเพิ่นเต้นในเวทีนะนึกว่านั่นเนาะ
อืม
กล้ามหน้าท้องนะ
เราตีลังกาเก่งนะ
อืม
เออ
อืมแบบเท่าน้อยเนาะ
<laughs> ส่วน
บอก
ตีลังกาลงน้องไง
อย่าเนาะเฮ็ดข้าวสีสิ
นั่นแหละ
เมาเป็นทยานกันเมาเนี่ย
เต้นบีบอยแจ็คสิเก่งเนาะ
มองเลยหยาบจะบกล้าเล่นน้ำ
อืม
เต้นบีบอยแจ็คสิเก่งเนาะ
ครับ
เอาเราก็เก่ง
ได้อยู่
เนาะมือสองอันตีนสีฟ้าเลยเนาะ เว้ย ไปเบิ่งตอนนั้นเนาะไปจับขาแล้วว่า
ต้องกินได้ขนาดเจ๊ขาว
โบ
อะไรอะ
หลายเนี่ยใส่บไดมีไปทางเนี่ยข้าวเหนียวมันจะคู
ลาย ลาย
หลายหลาย
แกงหน่อไม้
ลายมันเจ๊ขาวมาแล้วต้องกินลาย
ข้าอยู่หน่อยเดียวนี่ก็เนี่ยบ่แม่นเนี่ยกินเก่งจุดเก่งใจ
เสียใจเนาะ
จ้ำอะไรทุกคน
เจ๊ขาว
นึกถึงตอนยังน้อยนะ
เจ๊ขาวบ่มักกินมีแต่เห็ด
กินอยู่กินอยู่
เนาะแม่นบ่
คนมักเฮ็ดคนบ่มักกิน
มีแต่ย่องกันเนาะทุกคนเนาะเขาคงกินกันสมมติแล้วเบาไปเบามานะทุกคนนะ กาเชียลาก่อนจังหน่อยผู้บ่าวสีอันนั้นนะ ผู้บ่าวสิลุกหนีก่อนนะเขาต้องซิงลาก่อนนะ
จังนั้นก็
เอาซิงลาก่อน
เฮาสิกินหยังตอนแรกอะ
ตอนแรกเขาสกินหยังก็
เฮาสิกินหยัง
ตำ
ถาม
จังนั้น
มักถั่ว
เออกบสกินหยังแมลง
แล้วแล้วตำเมนูที่ว่าเจ๊ขาวเฮ็ดแซ่บแม่นหยัง
อืม ตำมักถั่วปลาเค็ม
บ่แม่น ทอดปลาส้ม
ตำบักถั่วกับปลาส้มหั้นแหละ
ผักผสม
โอ้ปลาส้มเมื่อวานแซ่บ
แซ่บ
เอากินเลยสบะ
แล้วเฮ็ดแซ่บกว่านั้นอีก
กิน
หักเมื่อตัวเมื่อวานบ่แซ่บมันเค็มมันมันปลาหนังเนี่ยต้องกินปลา
ตัวเป็นโตตัวเป็นโต
มันมีแสบ
ตัวเป็น
ผู้ใส่
กว่านั้น
โต
บ่
อุ้ย สิเซ็ตให้ผู้บ่าวซิมเลยเนาะทุกคน
เนาะ
โลหนึ่งเข้าตัวผู้ข่อยนอนได้น้อยเดียว
มื้อแลง บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดเห็นบ่
ตักเอาน้ำข่อยว่าอย่าสู้อันนั้นตักเอาน้ำหลาย
เขาสั่งเฮาหันยอดหยัง เพิ่นใช้น้ำอีก
อืม
ประมาณหกขีดหนึ่งนะ
อืม
คือเมื่อนั้นตอนเฮาไปอย่างเกาะไปอุบลได้ซื้อนะ น่าสิไปใส่ แล้วทุกคนผู้บ่าวไปแหละ เออเพิ่นเข้าห้องน้ำบ่หยอกเพิ่นซื่อๆนะทุกคนนะคลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้นะทุกคนนะฮะก็บ่มีหยังหลายกินข้าวเพล อยู่บ้านบิ๊กใหญ่ กับสามสาวกับสองหนุ่มเนาะเจ๊ขาวกับคันสิว่าสาวกับบ่แม่นเป็นนางฟ้าซะเนาะทุกคนนะ
อืมเช้า
นางฟ้าเนาะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายทุกคน
เอาสิเมื่อเลยสบาย คือบ๊ายบายก่อนเลย
เอาสิ เขามามานั่งเด้มานั่งต่อเด้
หยอก
มันนั่งให้กำลัง
หยอกคุณบ่าว
นั่งให้กำลังใจ
ใจ
โอ้ย จะเกิดจะเกิดยังอายุน้อยๆเยอะ
<laughs>